ไงไหนพี่แฟนกินกิน
กินอย่างเงี้ย
ไหนเอาใหม่ดิยังไงนะ
อ๋อเห็นพี่แฟนก้มกินด้วย
พี่แฟนก้มกินยังไงลูกสุดไส้ไง
พี่แฟนกินอย่างนี้ดูดู
แฟนกินเครื่องในไก่
ไม่เห็นเลย
ดู
ดูอะไรอะลูก
ดู ดูนี่
ไหนขอใจแลกเบอร์โทรให้ฟังหน่อยท่านกำลัง
เข้าสู่มันรี
เลยลงมาเก็บเลย
รับป่าหัวใจ
เล่นเลย
เว
น้อง
ลา
เก็บของเล่นเข้ากล่องด้วย
เอา
เออ
ไปเก็บรับตา
ช่วยกันเก็บเลยเร็ว
มีกี่แก่
ๆเอามาสิ น้องไม่ต้องหรอกน้องปล่อยเล่นอยู่นั่นแหละดีละ
หน้า ปากเดียวกำลังก้าวอยู่บนดิกาลบา หัวใจแล้วก็
โอ้
เย็นจะบา
ใส่ตูดด้วยไม่
ไปตัว เอา
เอากลับไป
กระโดด
ไปเก็บรับดา
เอาจับเอวใส่ตูด
ว ยัง
ยอมจำนนเธอแล้ว
วันไม่แคร์แล้ว
<laughs> ตูดจำโบ
ตัวอะไร
นะ